เอเวอเรสต์ โฟร์ wheel เข้าใหม่ หกแสนมีทอนลูกค้า จัดไปครับผมกับคันนี้รถปี หกสิบ นะ เป็นเครื่องยนต์ สามจุดสอง Ford Everest นะน้องเหวินมาดูข้างในก่อนเพิ่งลงมาใหม่ๆนะจ๊ะ คันนี้สวยๆ clean ๆที่เหลือนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเก็บงานห้องเครื่องเก็บนู่นเก็บนี่ เก็บให้ครบเก็บให้จนแบบว่า ว้าวซุปเปอร์ว้าวไปเลยนะฮะอ่ะกับคันนี้นะครับผมผ่อนอยู่แค่ หมื่น กับอีก ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะครับผมคันนี้ดาวน์เริ่มต้นที่ เจ็ด บาทสำหรับลูกค้าเครดิตดีประวัติดีนะครับผมมาดูชุดแต่งให้รอบคันเอ้ยใครมันมาตัดหญ้าใส่ล้อวะ <laughs> เพื่อนหมดเอ้าปัดดูออกนี่นะครับผมเดี๋ยวผมจะจัดการเก็บงานให้เรียบร้อยให้ลูกค้าไม่ชอบแม็กลายนี้เรามีแม็กลายใหม่เปลี่ยนให้ด้วยนะครับผมคันอ่ะยางใหม่ต้องเปลี่ยนให้อยู่แล้วเวิร์นจะเปลี่ยนแต่แม็กแต่ไม่ใส่เปลี่ยนยางมันไม่ได้เหมือนเราใส่รองเท้าผ้าใบคู่สวยๆไม่มีถุงเท้าสักคู่แบบเออต้องใส่ soft ๆอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ใช่ไหมมันต้องครบมันต้องจบนะครับผมที่ได้ออกรถกับเต็นท์มังกรไปมันต้องได้ของใหม่คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สามจุดสอง เกียร์หก speed นะครับผมภายในแบบนี้เกียร์ออโต้นะฮะ โอ้โหเอเวอเรสต์นี่เขาทำมาดีนะเวิร์นจริงๆนะมันเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยเนาะ
มีสรุปด้วยนะนี่
อ่ามีสลูปด้วยนี่นี่ตัวนี้มีสลูปด้วยแต่ว่าเราไม่มีกุญแจใช่ไหมอ่าแต่มีสลูปนะครับผมคันนี้มีสลูปแล้วก็กว้างมากๆนะฮะดูคันใหญ่มากเลยราคาเงินสดไม่ถึง หกแสนนะครับผม ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนอยู่แค่ หมื่น กับอีก ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะพี่มาดูข้างหลังกันก่อนดีกว่าเราจิ้มอะไรอะเวิร์นเอาตรงนี้ตรงนี้ขอโทษทีผิดผิดผิด
บ้านนอกแล้วเรา
ขออภัยขออภัยนี่นะครับผมเป็นระบบออโต้ตรงนี้นะครับผมปรับเบาะไฟฟ้านะครับผมอ่าสองตัวเลยก็คือมันมันก็จะสบายกว่าตัวอื่นใช่ไหมตรงอื่นเขาจะมีแบบตัวให้กดให้พับใช่ป่ะอ่า
มันมันต้องได้ดึง
ต้องได้ดึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวนี้เป็นไฟฟ้าเลยนะครับผมโอเคสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมมังกรแฟนเพจนะฮะหรือเพจมังกรทุกๆสาขาได้เลยนะครับผมออกรถกับทางเต็นท์วันนี้ฟรีค่าจัดค่าโอนประกันภัยพรบนะฮะสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกมาเซ็นสัญญาที่เต็นท์เรามีบริการเซ็นสัญญาถึงที่แล้วก็ไปส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมอย่าลืมฮะคิดถึงรถสวยรถถูกรถดีอย่าลืมคิดถึงมังกรครับผม